มะเขือลูกนี้ทำไมมันเล็กจัง อะ หา เล็กจัง ให้พาไปทำอาหารดีกว่ามา เอาหั่นเป็นแว่นเป็นแว่นปะนี้ละพี่น้อง แล้วก็นี่ใบโหระพานะ แล้วก็ไปต้มปลาแซลมอน เพราะว่ามันแข็งพี่น้อง ไม่ได้ละลายไว้ ก็พามาต้มแล้วก็ตำ ตำ ทิ่มทิ่มอะไรอีกเนี่ย โอ้ ลีลาการทิ่มสุดยอดเลย อ๋อ ทิ่มกระเทียมกับพริกพี่น้อง แล้วนี่ครับ แซลมอนพอได้แล้วก็มาเอาก้างออกนะพี่น้อง แล้วก็น้ำมันมะกอกหนึ่งขวา 1 ช้อนโต๊ะเทลงไป เลียเลียเสียดายพี่น้อง ไอ้ ไหม้แล้ว ไหม้แล้ว ไฟแรงจะตาย ไอ้จะลังกา เอาใส่ลงไป มะเขือเมื่อกี้พี่น้อง แล้วก็ใส่อร่อยลงไปอีก ใส่ปลาแซลมอนนี่แหละ เอาผัดผัดผัด กวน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  โอ้ย ควันขโมงโฉงเฉงเลย <laughs> จิ้ว ไอ้จะลังกา มาพี่น้องมาปรุงทีนี้ ซอสขวาขาวขวาเขียวอะไรใส่ลงไปเล็กน้อย แล้วก็นี่หญ้าหวานหรืออีกัวก็ได้ แล้วที่ขาดไม่ได้ซีอิ๊วดออำดำพี่น้อง ใส่ลงไปให้มันมีสีสันนะ อะไร แล้วก็ผัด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  เทนี่ลงไป ใบโหระพาพี่น้อง ผัดให้มันเข้ากันสักพักนะพี่น้อง แล้วเราก็ราดบนข้าวแบบนี้ เวลาถึงแล้วที่เราจะอร่อยอิ่มกัน เนี่ยพี่น้อง อาหารในช่วงไดเอททำแข่งบ่าวไข่เจียวก็กินอยู่อย่างเนี้ย พี่น้องว่ากินแต่อกไก่ อกไก่ ใครบอก อกไก่หันเขาเอาไว้กินเวลาไม่มีอะไรกิน บางทีไม่อยากทำอะไรกินก็ปั่นกิน แต่แบบนี้อร่อย